ได้ไหมฮะ คือ ผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้มาร้องเพลงบนคอนเสิร์ตแบบนี้ อีกตอนไหนนะฮะ ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากเล่นคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย ให้เหมือนเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตผม แล้วผมจะบอกว่า ความฝันของผมคือ ผมอยากมายืนตรงเนี้ยแล้วเห็นทุกคนร้องเพลงไปกับผมแบบดังๆสักหนึ่งครั้งได้ไหมฮะ ทุกคนช่วยเป็นแบบความทรงจำให้ทอมได้ไหม งั้นพร้อมกันนะท่อนฮุกร้องได้ไหมครับได้ไหมฮะ ช่วยกลับมาทำให้ใจ ช่วยกลับมา
ทำให้ใจฉันลาวพอประมาณ ช่วยกลับมาทำให้ใจฉันเจ็บช้ำ
อยากบอกให้เธอได้ฟังคิดถึงเธอจัง
ใหญ่ตัวร้าย
ช่วยกลับมาทำให้ใจฉันเป็นแผล ช่วยกลับมาทำให้ใจฉันร้าวพอประมาณ ช่วยกลับมาทำให้ใจฉันเจ็บช้ำ อยากบอกให้เธอได้ฟังคิดถึงเธอจัง ไอ้ตัวร้าย ขอบคุณมากนะ